สวัสดีครับ นายแพทย์พฤฒพงศ์ แสงจำรัส ศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางข้อเข่าข้อสะโพก โรงพยาบาลพญาไท1ครับ ปัญหาเข่าเสื่อมในผู้หญิงเนี่ยเจอได้มากกว่าผู้ชายถึง 4-5 เท่าครับ ในผู้หญิงเจอได้ถึง 70-80% เลย ผู้หญิงเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมได้นะครับ อาการของข้อเข่าเสื่อมจะมีอาการปวด ขัด ตึง หรือเสียวเวลาที่เราเดินขึ้นหรือลงบันได ในผู้ชายและผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ถ้ามีอาการปวดแล้วก็เสียวมากขึ้น จะเกิดการอักเสบทำให้มีอาการบวมแล้วก็ตึง หลังจากนั้นถ้าเดินไม่ค่อยถนัดกล้ามเนื้อเริ่มฝ่อ ก็จะมีอาการล้าของกล้ามเนื้อได้ครับ
มีหลายปัจจัยนะคะที่ทำให้พบปัญหาข้อเข่าเสื่อมในผู้หญิงได้เยอะนะคะ นอกจากเรื่องของกายภาพที่แตกต่างกันแล้ว มวลกล้ามเนื้อที่น้อยกว่า หรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่น้อยกว่าผู้ชาย รวมทั้งปัจจัยทางพันธุกรรมก็มีส่วนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญมากในผู้หญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ในผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนเนี่ยจะยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนดูแล คอยช่วยชะลอความเสื่อมของกระดูกอ่อนที่ผิวข้อค่ะ แต่พอเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน และถ้าไม่ได้รับฮอร์โมนทดแทน และยิ่งอ้วนหรือเข้าเกณฑ์โรคอ้วนด้วยแล้ว ก็จะยิ่งทำให้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมได้มากขึ้นค่ะ
นวัตกรรมในการรักษาข้อเข่าเสื่อมปัจจุบันมีเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดที่ใช้ robot ในการช่วยผ่าตัด ก็คือใช้หุ่นยนต์ช่วย ความแม่นยำสูงฟื้นตัวไว หรือถ้ายังไม่ถึงขั้นผ่าตัด การรักษาเพื่อป้องกันเพื่อลดการอักเสบ เรามีแผ่นเข็มขนาดเล็กที่ชื่อว่า Nano Patch จะทำให้ลดอาการอักเสบ และก็ลดอาการปวดได้ โดยที่คนไข้ไม่เจ็บจากการฉีดยา และเรามีนวัตกรรมที่ช่วยชะลอความเสื่อม เป็นการชะลอวัยอย่างหนึ่งของข้อเข่า ก็คือการฉีด PRP ครับ การดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้ไปสู่ภาวะข้อเข่าเสื่อม หรือแม้กระทั่งเสื่อมแล้วแล้วเราไม่อยากปวด จะประกอบไปด้วยเรื่องของการลดน้ำหนัก การรักษามวลกล้ามเนื้อและออกกำลังกาย แล้วก็สุดท้ายคือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ การลดน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญ เพราะน้ำหนักตัวที่เรามีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคือการเพิ่มภาระที่มีต่อข้อเข่า เข่าเราก็ต้องรับน้ำหนักนั้นทำให้มีความเสื่อมได้ครับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขา และรักษามวลกล้ามเนื้อนั้นไว้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรง ข้อเข่าเราจะรับภาระน้อยลงครับ และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้นเนี่ย เช่นการนั่งยอง การนั่งกับพื้น การนั่งไขว่ห้าง พวกนี้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงเลยนะครับ
การลดน้ำหนักมีบทบาทมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีปัญหาข้อเข่านะคะ เพราะน้ำหนักที่มากขึ้น แน่นอนว่าเข่าต้องรับน้ำหนักเยอะ ยิ่งถ้ากล้ามเนื้อเหนือเข่าไม่แข็งแรงด้วยแล้ว ปัญหาเข่าเสื่อมก็จะเกิดพบได้มากขึ้นค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การลดน้ำหนักนอกจากที่จะใช้การควบคุมอาหาร ร่วมกับการออกกำลังกายแล้วนะคะ ยังมีการใช้ยาร่วมรักษานะคะ ซึ่งเป็นยาที่ได้รับการรับรองทางการแพทย์ในข้อบ่งชี้สำหรับการลดน้ำหนักค่ะสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและมีอาการปวดรุนแรงมากจนไม่สามารถจะใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่ในขณะเดียวกันมีโรคร่วมและยังไม่สามารถจะผ่าตัดได้ การใช้ยาร่วมกับการรักษาทั้งการควบคุมอาหารและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จะมีบทบาททำให้การลดน้ำหนักมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาการปวดลดลงกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ และยังสามารถเป็นกำลังใจให้คนไข้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น และตัวโรคดีขึ้นด้วยค่ะ